เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
ทุกวันนี้บางพื้นที่ได้มีการนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้มากเกินสมดุล ประกอบกับปริมาณการเติมน้ำลงสู่ชั้นน้ำบาดาลตามธรรมชาติลดลง จึงส่งผลให้ระดับน้ำบาดาลลดลงอย่างต่อเนื่อง กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งมีหน้าที่หลักในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรน้ำบาดาลของประเทศไทย จึงได้นำรูปแบบการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น มาช่วยแก้ปัญหาการลดลงของน้ำบาดาลระดับตื้น ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้ง พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการเติมน้ำใต้ดินให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนนำไปใช้ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อให้มีน้ำบาดาลใช้อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ในเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราจะต้องคำนึงถึง หนึ่ง คือพื้นที่ตรงนั้นมีความจำเป็นที่ต้องเติมหรือไม่นะคะเราบอกว่าพื้นที่ที่จำเป็นต้องเติมเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการลดลงของระดับน้ำอีกอันนึงก็เรื่องของสภาพลักษณะของชั้นดินชั้นหินที่อยู่ข้างล่างว่ามันสามารถเติมได้ไหมนะคะเรื่องของน้ำที่จะเอามาเติมเนี่ยก็มีความสำคัญก็จะต้องเป็นน้ำสะอาดเติมน้ำผ่านสระผ่านหลังคาแล้วก็เติมผ่านบ่อบาดาลก็มีนะคะเรื่องของการมีการ inject น้ำลงไปหรือจริงๆการทำพวก river bank filtration ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการเติมน้ำนะคะที่เราดำเนินการบางพื้นที่ก็ประสบผลสำเร็จแต่บางพื้นที่ถ้าเราไปเจอพื้นที่ที่มันมีดินเหนียวเยอะแล้วก็น้ำมีความขุ่นเนี่ยบางครั้งเวลาไหลลงไปมันก็จะมีการอุดตันทำให้น้ำเนี่ยไหลไม่สะดวกนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะคะว่าข้างล่างใต้ดินเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะซึ่งเราก็มีสำนักงานเขตอยู่ตามภูมิภาคต่างๆอยู่สิบสองเขตด้วยกันนะคะก็ไปขอยื่นความจำนงตรงนั้นมีการสำรวจพื้นที่ว่ามีความเหมาะสมไหมหลังจากนั้นเราก็จะแจ้งผลไปแล้วก็หรือว่าเอาเข้าในงบประมาณต่อต่อไปค่ะ
นอกจากความสำคัญของการเติมน้ำใต้ดินแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม คือเรื่องการปนเปื้อนของน้ำบาดาล ที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ และทวีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศ รวมถึงสุขภาพของประชาชน หากนำมาอุปโภคบริโภคค่ะ
ปัญหาเรื่องการปนเปื้อนเนี่ยปัจจุบันในเรื่องของน้ำบาดาลที่มาจากพวกขยะหรือว่าแหล่งฝังกลบขยะต่างๆเนี่ยจากการที่เราตรวจพบเรามีโครงการเรื่องของประเมินคุณภาพน้ำบาดาลในแหล่งพื้นที่ทิ้งขยะเนี่ยเราก็พบว่ามันมีการปนเปื้อนในหลายๆพื้นที่นะคะซึ่งสารปนเปื้อนเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของคุณสมบัติทางเคมีทั่วไปอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกโลหะหนักหรือสารที่เป็นพิษก็จะทำให้มีผลต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะคะบางพื้นที่เนี่ยเราก็ได้มีการติดตามพวกแหล่งฝังกลบขยะแล้วก็ได้มีการให้สั่งเหมือนกับมีหลักฐานนะคะว่ามีการทำผิดนะคะก็มีการเรื่องของการหยุดกิจการจนกว่าจะสามารถฟื้นฟู ให้สภาพน้ำบาดาลของชาวบ้านที่อยู่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกลับคืนมานะคะ ในเรื่องของการปนเปื้อนเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขได้ยาก การที่เราจะฟื้นฟูนี่ใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันนะคะ ป้องกันไม่ให้มีการปนเปื้อน เพราะฉะนั้นประชาชนหรือว่าผู้ประกอบกิจการที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็จะต้องมีความเฝ้าระวังหรือว่ามีจิตสำนึกในการที่จะไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกัน ดีกว่าแก้ไขนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ